สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเคียวนะคะ เซลล์โครงการคอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเคียวก็อยากจะมีหัวข้อดีๆค่ะ มาแนะนำให้กับทุกคนค่ะ ที่กำลังมองหาคอนโดกันอยู่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับแนวทางแต่งคอนโดขายสวนกระแสอสังหานั่นเองค่ะสำหรับข้อแรกเลยนะคะ คุณจะต้องมองเรื่องของงบประมาณค่ะ ที่จะต้องไม่เกินที่เราตั้งเอาไว้นะคะ เพราะว่าอย่าลืมค่ะว่างบประมาณของคอนโดก็ส่วนหนึ่ง งบประมาณของตัวของการตกแต่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ งบของคอนโดจะต้องไม่เกินงบของตกแต่งนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการเก็บรายละเอียดทุกพื้นที่นะคะ สัดส่วนพื้นที่ภายในคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ละพื้นที่ค่ะก็จะต้องมีความแตกต่างกันนะคะ เราจะต้องเก็บรายละเอียดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มาต่อกันด้วยนะคะ ส่วนนี้เลยค่ะ วัสดุที่ใช้ค่ะจะต้องคงทนนะคะ การเลือกใช้วัสดุค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งประกอบนะคะ ที่จะบ่งได้เลยค่ะ บ่งชี้ได้เลยค่ะว่าตัวของ mood and tone ของห้องของเราค่ะ จะเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะ วัสดุจะต้องดีด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือฟังก์ชันจะต้องตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของห้องนะคะ แล้วก็รวมถึงค่ะฟังก์ชันของเฟอร์นิเจอร์ในการตกแต่งด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอนะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นหัวข้อที่หลายๆคนค่ะกำลังมองหาอยู่นะคะ ว่าจะตกแต่งยังไงจะวางงบยังไงค่ะ วันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆในการวางแผนนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มองหาคอนโดอยู่ว่าอยากจะดูไว้ลงทุนปล่อยเช่าหรือว่าจะไว้ขายต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูหัวข้อดีๆแบบนี้กันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ